สวัสดีครับ พบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็ มา จะพามาดูคุณยายถอนไอ้เคีย เขาเรียกว่าอะไรนะ
เถาวัลย์
เถาวัลย์บ่เรียกว่าเถาวัลย์นะครับ
เถาวัลย์ออกจากป่าหญ้า
ถอนเถาวัลย์ออกจากป่าหญ้านะครับ เถาวัลย์นี้ช้างกินไหมครับคุณยาย
กิน
เถาวัลย์นี้ช้างช้างกินนะครับ เราจะเอาไปให้คุณยายเตี้ยนะครับผม หรือว่าคุณยายฮิปโปนะครับ
ถอนออกให้มันออกจาก ป่าหญ้าด้วยแล้วก็ถอนไปให้ช้างกิน
ถอนออกจากป่าหญ้าด้วยนะครับ
จะได้มีประโยชน์หลายอย่าง ช้างกินได้สวนก็โล่ง
นี่ครับ ป่าหญ้า เขียวขจีครับผม ป่าหญ้าสวยมากครับผม นี่ นี่เราก็ปลูกไว้ให้ช้างนะครับ ปลูกไว้ให้ ช้างครับ ป่านี้ยกให้คุณยายเตี้ยหมดเลย นี่ ตาก็กำลัง เกี่ยวหญ้าให้ ยายเตี้ยนะครับ หรือยายฮิปโปนะครับ นี่ครับผม เกี่ยวจำตอเลยนะครับ เกี่ยวจำจำเลยนะครับผม เกี่ยวจำจำจะได้ เกิดมาสวยๆนะครับ นี่ ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วนะครับ มาเกี่ยวหญ้าให้ช้างนะครับผม เกี่ยวหญ้าให้ยายเตี้ยใส่ตอน ค่ำๆครับ นี่จะเป็นป่าหญ้านะครับ หญ้าเนเปียครับผม หญ้าปลูก หญ้าแบบนี้จะช้างจะกินดีครับ เป็นหญ้าหวานนะครับ หวานไม่มากครับ แต่หวานอยู่นะครับ นี่ครับ แต่คุณตาก็กำลัง ตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าเอาไปให้ช้างครับ ให้คุณยายเตี้ยกินตอนกลางคืนครับผม ป่าหญ้าเราก็กำลังสวยเลยครับกำลังพอดีกินนะครับ คุณยายก็ถอนเคลียร์ เคลียร์หรือว่าเถาวัลย์นะครับ ที่มันเลื้อยตามพื้นนะครับ
อันใกล้ใกล้ตู้เย็นยังบอก
เราก็จะ ถอน ไปให้คุณยายเตี้ยครับแบบนี้ก็เป็นยาเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้
ฉันว่ายังก็แล้วไป
นี่เราก็จะดูป่าหญ้า คุณยายก็กำลังถอน เคลียร์หรือว่าเถาวัลย์นะครับ
แค่นี้ละ
เอาไปให้ช้างครับ นี่ คุณยายเราก็ คนกับช้างก็เหมือนกันเลยครับผม นี่ครับ ช้างก็เตี้ยคนก็เตี้ยครับผมคุณยายเรา เหมือนคุณยายเตี้ยเลยครับ
ช้างก็สวยยายก็สวยช้างก็น่ารักยายก็น่ารัก
ช้างก็เตี้ยครับยายก็เตี้ยครับผม
เขาไม่เรียกว่าเตี้ยเขาเรียกไม่สูง
นี่ครับ
คนไม่สูงค่ะไม่ใช่คนเตี้ย
เคลียร์แบบนี้ช้างก็กินนะครับ เขาเรียกเถาวัลย์ครับผม นี่ครับหญ้าของเรากำลังขึ้นสวยๆเลยครับผม นี่ครับ กำลังพอดีกินเลยครับ คุณยายเตี้ยดีใจมากครับวันนี้จะได้กินเถาวัลย์ครับ หรือว่าเคลียร์นี่เองครับผม ภาษาอีสานเรียกเคลียร์นะครับ พอแล้ววะยาย
อืม พอแล้วป้า
ก็จะดูมาดูกันนะครับว่าคุณยายเตี้ยจะกินหรือเปล่าครับ เคลียร์นะครับ คุณยายก็จะห่อไปให้นะครับ เราจะดูกันนะครับว่าคุณยายเตี้ยจะกินไหมครับ อย่าทำให้คุณยายเสียหน้านะ นี่คุณตาเราก็กำลังตัดหญ้านะครับผม นี่
แบกไปก่อนแล้วนะ
นี่ครับผม สองตายายครับผมทำเป็นกิจวัตรแล้วครับทุกวันนี้ แล้วก็คุณยายก็จะไปหอบ เคีย หรือเถาวัลย์โยนให้ยายเตี้ยกินก่อนนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะว่าคุณยายเตี้ยจะกินหรือเปล่าครับเถาวัลย์ครับ เถาวัลย์ที่คุณยายถอนมานะครับผม นี่ก็จะเป็นที่พัก ไม่ใช่ที่พักครับ
ถอยถอย
ถอยยายถอย
ถอยเร็ว
ถอย
อ้าว กิน
ดูครับมาลุ้นกันครับเขาจะกินหรือเปล่าครับเคลียร์หรือว่าเถาวัลย์เองครับ ตึมตึมเตเรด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 ึม กินเสยครับผมกินเฉยเลยครับ นึกว่าจะไม่กินครับผมเคลียร์หรือว่าเถาวัลย์นะครับ ตึงตึงตื้อดื้อดึงตึงตื้อดื้อดึงกินนะครับกิน กินอยู่นะครับผม เคลียร์หรือว่าเถาวัลย์นะครับ นี่ครับผม คุณตาก็หอบหญ้า ตอนเย็นๆนี่โยนให้เยอะนะครับ นี่ เล่นดินนะครับดินเข้าตานะครับน้ำตาไหลเลยครับคุณยาย คุณยายฮิปโปครับ หรือว่าคุณยายรถถัง มีหลายชื่อมากครับ นี่ กินอยู่นะครับผม นึกว่าจะไม่กินนะครับ นี่คือหญ้าสำหรับตอนเย็นนะครับ เราโยนหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องพังรุ่งทรัพย์ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ